สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะ มีคนอยากได้ตังค์อีกแล้วคุณผู้ชมท้าผมแข่งขาหมูพะโล้นะครับ
อยากแข่ง
แล้ววันนี้ผมก็ให้เยอะซะด้วยถ้าชนะผมได้นะ 3,000 บาทครับผม
3,000 บาทนี่ โอ้โห
วันก่อนชนะได้เลยนะวันนั้นอ่ะ
วันนั้นได้ 2,000
2 หรือ 3วันนั้นชนะไก่อ่ะ
ไก่ 2,000
เหรอ
ใช่เนี่ยครั้งแรกใน 3,000
แต่วันนี้ก็คงไม่ได้เนาะ
วันนี้ก็
ขาหมูครับคุณผู้ชมครึ่งกิโลนะครับผมขาใหญ่ๆแล้วก็กินกับคะน้าให้หมดด้วยนะคะน้า
แม่ง 3,000เลยนะ เอาคะน้าทั้งหมด
เฮ้ยคะน้าเอาไปอีกยังไม่พอหรอก
เอา ไอ้
<laughs> อันนี้มันน้อยอ่ะต้องแบ่งไป1ต้น คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมว่าใครจะชนะวันนี้
แค่กินให้หมดก็พอใช่ไหม
กินให้หมดไงทั้งคะน้าทั้งขาหมู
กระดูกอะ
หมด <laughs> พร้อมยัง
พร้อมละ
เอาเลยครับผม
เอาเลย
เอาเลย นี่
รอมานานแล้ว
โอ้โห เอาแบบนี้ก่อนดีกว่า
ชิมก่อนคำเล็กๆก่อน ล้ำ ต้องรออ่ะเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่ในมือผมอ่ะ
บาส ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่มีใครแย่ง
ไม่ผมจะแย่งเงิน
คุณผู้ชมเชียร์ผมเลยเด้อวันนี้
กินได้เยอะไม่เยอะนี่แทบไม่เกี่ยวอ่ะอยู่ที่ความเร็วอ่ะ มันยากตรงกินช้านี่แหละคุณผู้ชม
ยอมได้นะ
ผมไม่เคยยอม อุ้ย
ใจเย็นค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ
ปาติโท ต้องเชียร์ผม ให้ผมได้ตังค์คุณผู้ชม พี่เกมชอบขี้โกงผมตอนนี้ ผมต้องชนะบ้าง เชียร์ผมนะ
ก็วันนั้นชนะไปแล้วว่าเอาอะไรตั้งหนาเรา
เฮ้ยพอท้ามาต้องรับหนึ่ง กินไม่คุยเลยเว้ย
ไขมันนุ่มๆ
อะไรอ่ะ ปกติพี่เกมจะไม่กินมันนั้นเนี่ยวันนี้ ซดหมดก่อนผมเองอะ
อ่ะมันต้องกินให้หมด แข็งเนาะ
ยอมให้น้องไม่ได้เหรอ น้องก็อยากชนะบ้างนะ
เงินทองมีค่า ถ้าอยากชนะก็ต้องหาวิธีให้เก่งกว่านี้
พยายามอยู่ ผมต้องชนะ เฮ้ย ใจเย็น วางก่อน วางก่อน
นะกูก็เสียดิ
เอ้ยวางก่อน
มันไม่อ่อนอย่างวะ ฮะ
เอาตรงๆนะ ผมกินไม่ลง เต็มที่เหรอเนี่ย อยากชนะ
ยอมแพ้เลยนะ ยอมแพ้ได้นะ เนาะ เฮ้ย
ทำไมขำว่า
ปรับแพ้
โอ้โหพี่เกม เร็วจังวันเนี้ย
ถ้าอ่อนนะ
ปกตินี่พี่เกมฝืดกว่านี้นะเนี่ยของมันอะ
ถ้าอ่อนก็ไม่ต้องมาแข่ง
ของมันนี่ปกติพี่เกมสู้ไม่ค่อยได้นะวันนี้เร็วมากอะ
เก็บ
โอ้เสียดายแบงค์เลขศูนย์เยอะๆอยากได้บ้าง <laughs> ถือว่าคาบลูกคาบดอกนะอีกหน่อยนึงถ้าผมไม่ใคร ผมขำไม่เฉยแหละ
ผมรู้ว่านนท์มัน ไม่ค่อยกินผักคะน้าเท่าไหร่คุณผู้ชม
ผักว่าแก้ทางจัดเลยอ่ะ
แต่ถ้ามีขาหมูอย่างเดียวผมจะแพ้มันแน่นอนผมก็เลยเอาผักคะน้าเอามา
ไม่
ไว้อีก
ที่จริงผมกินนะผักคะน้าแต่ที่ผมเกลียดเลยคือไอ้ตรงนี้ เนี่ยไม่ชอบเลย
ใช่ไง แล้วผมก็เลือกเอาต้นใหญ่ๆไปไว้ฝั่งนู้น
คือไม่ลงอ่ะนี่
นะ
นี่โอ้โหเนี่ย
นี่แหละมันคือ
สเต็ปอ่ะ
มันมีความเหลื่อมมันนิดนึงเพราะผมก็รู้ไงว่า จะชนะยังไงอ่ะ
ก็ปกติผมกัดผมจะเหลืองี้ไว้
นั่นแหละแล้วต้องกินให้หมดด้วย
จริงมันก็ยังไม่ได้อิ่มมากนะแต่มันอันนี้ไม่ลงอ่ะ
อย่าไปพูดเยอะเถอะแพ้แล้วก็คือแพ้นะ
ยอมรับ
โอเค
ไม่เหมือนใครบางคนที่ผมชนะรอบนั้นแล้วพยายามใจผมแพ้
ทำไม
<laughs> จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้ครับผมจำได้แต่วันนี้ว่าผมชนะแล้วนะครับโอเคครับผม
โอเค ที่มัน
เสียใจกับ FC น้องนนท์ด้วยนะครับก็แพ้แบบนี้แหละครับผมถ้า FC ผมเขารู้กันว่าผมชนะทุกรอบ
ไม่ผมไม่เคยเยาะเย้ยนะตอนผมชนะ ดีใจกับเงินนี่เฉย อย่า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ